ราคาทองคำมันเกิดย่อตัวลงมาก่อนนะครับจะรอดักซื้อ buy ตรงไหนได้บ้าง ตลาดทองคำใน สองสาม วันแรกนี้นะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับ มันย้ายตำแหน่งเนี่ยมารออยู่ที่ตำแหน่งราคา สวัสดีครับ ก็เชื่อว่าหลายท่านคงยังไม่นอนนะครับนะน่าจะยังรอฟังคลิปผมอยู่นะครับ แล้วก็เชื่อว่า หลายท่านนะครับ ก็คงจะวางแผนนะครับนะว่าวันจันทร์เนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันจะขึ้นต่อไหมนะครับ หรือว่ามันจะลงไหลไปยาวๆนะครับนะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันวันนี้แหละนะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ราคาทองคำนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับมันสามารถปิดตลาดเนี่ยได้ที่ราคา สามพันสองร้อยหนึ่ง เหรียญนะครับหลังจากที่ลงไปป้วนเปี้ยน สามพันหนึ่งร้อย กว่าตั้งนานนะครับนะจนกลับขึ้นมาปิดตลาด สามพันสองร้อยหนึ่ง เหรียญได้เนี่ยนะครับนะก็ถือว่าเป็นความหวังนะครับของชาวดอยหลายๆท่านนะครับเงินบาทตอนนี้ก็เคลื่อนไหวที่ สามสิบสามจุดสามแปด บาทต่อดอลลาร์นะครับราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ครับก็เคลื่อนไหวที่กรอบราคา ห้าหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ จนถึง ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับเอายังไงต่อดีครับอาทิตย์หน้านี้นะครับทองคำครับจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับที่ผ่านมาเหวี่ยงขึ้นแรงนะครับนะแล้วก็เหวี่ยงลงแรงด้วยนะครับวันหนึ่งเนี่ยเหวี่ยงที่แบบเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับผมเชื่อว่าใครที่ทนได้นะครับก็รอดนะครับใครที่ทนไม่ได้พอร์ตก็น่าจะแตกไปแล้วหรือว่าน่าจะโดน stop loss กินกันไปหมดแล้วนะครับนะ และเชื่อว่าตอนนี้ครับน่าจะมีคนจำนวนมากครับติดดอยกันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันว่าวันนี้นะครับทองคำนะครับจะมีอย่างไรนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับขออย่างหนึ่งว่า แผนต่างๆนะครับที่คุณเคยจดหรือเคยจำเอาไว้ในคลิปต่างๆของอาจารย์เติ้งนะครับโละทิ้งขยำทิ้งลงถังขยะเลยนะครับนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปดูแล้วนะครับนะทิ้งเลยครับเราจะเริ่มต้นกันใหม่วางแผนกันใหม่หมดตั้งแต่คลิปนี้เลยนะครับฉะนั้นแล้วของเก่าโยนทิ้งไม่ต้องจดไม่ต้องจำแล้วนะครับนะเริ่มกันเลยครับ คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของวันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด มีดังนี้ครับ พูดถึง Gold Spot ก่อนหรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนหรือแบบ เอ็กซ์ เอ ยู ต่อ ยู เอส ดี นะครับ ภาพรวมนะครับทองคำนะ ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางอยู่นะครับแต่ว่าไอเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยมันเกิดเสียสมดุลแล้วนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางครับมันย้ายตำแหน่งเนี่ยมารออยู่ที่ตำแหน่งราคา สาม มพันสองร้อยหกสิบ เหรียญครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดภายใน สองสาม วันแรกนี้นะครับ ราคาทองคำเนี่ยถ้ามันจะ rebound ขึ้นไปสูงสุดเนี่ยมันจะขึ้นไปทดสอบด่านราคา สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนั่นเอง อย่างน้อยๆเนี่ยตอนนี้หลายท่านนะครับที่ติดดอย นะครับอยู่ระหว่าง ก่อนถึง สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ยท่านยังมีความหวังนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นไปให้ท่านเนี่ยได้ปิดกำไรออกมากันบ้างแต่ส่วนคนที่ติดดอยสูงกว่า สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ย อันเนี้ยต้องหวังแบบเยอะๆเลยเพราะถ้าทองคำยังไม่ผ่านด่าน สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับทองคำจะไม่มีทางขึ้นไปต่อได้นะครับถ้าไม่ผ่าน สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญทองคำจะถูกทุบถูกตีกลับลงมาอีกนะครับนะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยนะครับมันผ่านด่าน สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปได้ครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงประมาณ สามพันสองร้อยแปดสิบหก จนถึง สามพันสองร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับในกรอบแรกเนี่ยมาแน่นะครับนะและกรอบที่สองครับจะอยู่ที่ สามพันสามร้อยสาม จนถึง สามพันสามร้อยห้า เหรียญนะครับแล้วก็กรอบสุดท้ายครับที่คำนวณได้เนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบห้า จนถึง สามพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสามวันแรกนะครับนะถ้าเกิดมันผ่านด่าน สามสองหกศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้ ในช่วงเปิดตลาดมา สองสาม วันแรกเนี่ยนะครับนะถ้าเกิด ทุกท่านเนี่ยนะครับได้เห็นราคาทองคำเนี่ยนะครับมันผ่านด่าน สามพันสองร้อยเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้นะครับมันจะเกิดสัญญาณซื้อระยะสั้นนะครับก็คือสามารถเปิดซื้อบายตามขึ้นไปได้แบบเบาๆนะครับไม้แรกนะครับนะตามไปเลย สามพันสองร้อยเจ็ด ทะลุไปได้ครับไปรอปิดกันมาที่ราคา สามพันสองร้อยสิบสาม จนถึง สามพันสองร้อยสิบห้า เหรียญนะครับไม้ที่สองครับถ้าเกิดทองคำผ่านด่าน สามพันสองร้อยสิบสี่ ขึ้นไปได้ซื้อตามครับไปปิดกำไรที่ สามพันสองร้อยยี่สิบ จนถึง สามพันสองร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ไม้ที่สามครับตั้งซื้อที่ราคา สามพันสองร้อยยี่สิบสอง ครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สามพันสองร้อยยี่สิบแปด จนถึง สามพันสองร้อยสามสิบ ไม้ที่สี่ครับไม้นี้น่าสนใจครับถ้าเกิดทะลุราคา สามพันสองร้อยยี่สิบแปด เหรียญขึ้นไปได้นะครับเสี่ยงเปิดซื้อบายหมดหน้าตักเลยนะครับแล้วไปรอกินกำไรสั้นๆที่ สามพันสองร้อยสามสิบสี่ จนถึง สามพันสองร้อยสามสิบหก แต่ถ้าเกิดใครใจถึงอยากจะถือต่อยาวๆก็ถือได้เช่นเดียวกันนะครับไม้ที่ห้าครับตั้งซื้อนะครับที่ราคา สามพันสองร้อยสามสิบหก นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา สามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึง สามพันสองร้อยสี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ไม้ที่หกนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับเปิดซื้อบายหมดหน้าตักได้เลยครับถ้าเกิดทองคำทะลุ สามพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับไปรอกินกำไรครับคำใหญ่หน่อยนะครับ ไปรอที่ประมาณ สามพัน สองร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง สามพันสองร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับ แล้วก็มาที่ เจ็ด ครับ มาสุดท้ายครับ ตั้งซื้อที่ราคา สามพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ทะลุไปได้ไปรอปิดกำไรครับที่ราคา สามพันสองร้อยหกสิบ จนถึง สามพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญนั่นเองนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดทองคำครับ มันสามารถทะลุ สามพันสองร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปได้ ก็ขึ้นกันแบบยาวๆแล้วนะครับนะ อ่ะ ทีนี้ แล้วถ้าเกิดเปิดตลาดมา ราคาทองคำมันเกิดย่อตัวลงมาก่อนนะครับจะรอดักซื้อบายตรงไหนได้บ้างนะครับ ถ้าย่อลงมาที่ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ไม้แรกครับ ย่อลงมาแล้วซื้อได้นะครับ ไม้ที่สองครับ ย่อลงมาที่ สามหนึ่งแปดศูนย์ จนถึง สามหนึ่งแปดสอง นะครับ ก็เข้าซื้อ แล้วก็มาที่สามครับ ที่ สามหนึ่งหกแปด จนถึง สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็ย่อลงมาแล้วก็เข้าซื้อนะครับ จุดที่น่ากลัว ของ ตลาดทองคำใน สองสาม วันแรกนี้นะครับ ก็คือว่า ด่านราคา สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญเนี่ย มันเป็นด่านที่ชี้ชะตาแล้วก็วัดเลยว่า จะปิดประตูตอกฝาโลงชาวดอยหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมาหลุดต่ำกว่า สามพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญลงไปได้นะครับ ไม่ควรไล่ซื้อบายแล้วนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมันจะลงแบบลึกเลยครับ ลึกแบบสุดใจเลยนะครับ สามารถลงต่ำสุดเนี่ยได้ถึงประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า จนถึง สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ และถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญได้ด้วยนะครับ ลาจากกันเลยนะครับ เพราะทองคำนะครับ ลงแบบ คุณรับไม่ไหวแน่นอนนะครับ ทองคำเนี่ยอาจจะลงไปถึงประมาณ สามพันแปดสิบห้า จนถึง สามพันเก้าสิบ เหรียญได้เลยนะครับ ฟังไม่ผิดครับ ต่ำสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้นะครับ ถ้าเกิดทองคำมันหลุดลงมาเป็นทอดๆเนี่ยนะ ต่ำสุดที่อาจารย์เติ้งคำนวณได้อยู่ที่ สามศูนย์แปดห้า จนถึง สามศูนย์เก้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ อาทิตย์หน้านะครับ ผมสรุปแบบนี้เลยว่ากรอบราคาทองคำนะครับ จะวิ่งอยู่ในกรอบราคา สามหนึ่งหกห้า จนถึง สามสองสามศูนย์ นะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ความเป็นไปได้ที่ทองคำเนี่ยจะเลือกข้างนั้นนะครับ มีสูงมากนะครับ ตัดสินกันตรงนี้แหละ สามหนึ่งหกห้า หรือ สามสองสามศูนย์ นะครับ น้ำหนักยังคงต้องเน้นให้เป็นขาลงไว้ก่อนนะ เพราะตอนนี้ทองคำมันเป็นเทรนขาลงระยะกลาง มันยังผ่านด่าน สามสองหกศูนย์ ขึ้นไปไม่ได้ ฉะนั้นต้องให้น้ำหนักเป็นขาลงไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน สาม สองสามศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับด่านเนี้ยจะเป็นจุดสตาร์ทของเทรนขาขึ้นนะครับถ้าผ่านด่าน สามสองสามศูนย์ ขึ้นไปได้ชาวดอยครับเตรียมใจชื้นได้เลยว่าทองคำเนี่ยวิ่งไปหา สามสองหกศูนย์ แน่นอน แต่จะทะลุ สามสองหกศูนย์ ได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดทะลุ สามสองหกศูนย์ ได้ด้วยนะครับ ยิ้มเลยนะครับชาวดอยยิ้มได้เลยนะครับส่วนชาวเหวที่ไล่ sell ตามมานะครับจะต้องเตรียมตัว stop loss นะครับตั้งแต่ สามสองสามศูนย์ จนถึง สามสองหกศูนย์ นะครับสองจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุด stop loss ของคนที่เล่นฝั่งเปิดขาย sell อยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดผ่านด่านสองด่านนี้ได้นะทองคำก็บอกเป็นนายๆแล้วว่าจะขึ้นไปถึงประมาณ สามพันสามร้อยสาม จนถึง สามพันสี่ร้อย เหรียญได้เลยนะครับนะทองคำก็จะเปลี่ยนกรอบนะจาก สามพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อย เนี่ยกลายเป็น สามพันสามร้อย เป็น สามพันสี่ร้อย แทนนะครับนะก็แค่นั้นเองนะครับจบสำหรับ Gold Spot มาดูในส่วนของทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า กันบ้างนะครับ ภาพรวมของทองแท่ง เก้าจุดห้า นะครับก็ยังเป็นเทรนขาลงระยะกลางเช่นเดียวกันนะครับโดยจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นนะครับขาขึ้นระยะกลางเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนเลยนะครับถ้าเกิดราคาทองคำนะครับยังทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปไม่ได้นะครับให้มองว่าทองคำครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้ตลอดเวลานะครับ และถ้าเกิดทองคำครับสามารถย่อตัวลงมาเนี่ยแล้วหลุดต่ำกว่า ห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทได้ด้วยนะครับอันเนี้ยชัดเจนเลยนะครับสัญญาณเทขาย sell นะครับมันทำงานนะถ้าหลุดต่ำกว่า ห้าศูนย์สองห้าศูนย์ ลงไปได้ครับทองคำจะไหลลงต่อครับไปที่ ห้า เอ่อ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย จนถึง ห้าหมื่น บาทถ้วนเลยนะครับนะก็ถ้าเกิดลงมาถึงจุดนี้นะครับใครอยากจะดักซื้อบายตรงกรอบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำครับหลุดลงต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทลงไปได้นะครับอันเนี้ย ไม่ต้องรีบเข้าซื้อแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทลงไปได้นะหรือว่าหลุดต่ำกว่า สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทลงไปได้นะครับไม่ต้องรีบไล่ซื้อแล้วเพราะทองคำเนี่ยไหลลงต่อแน่นอนครับสามารถลงได้ถึงประมาณ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อย จนถึง สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับอันเนี้ยน่าจะลงมาได้แบบไม่ยากนะครับถ้าใครจะรอซื้อบายในกรอบ สี่เก้าหกร้อย จนถึง สี่เก้าเจ็ดร้อย ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทองคำนะครับหลุดต่ำกว่า สี่เก้าหกร้อย บาทลงมาได้ด้วยนะครับบอกเลยว่า กูไม่กลับแล้วนะครับนะเพราะทองคำเนี่ยก็จะไหลลงต่อไปถึงประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย จนถึง สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองนะครับแต่อาจารย์เติ้งครับคำนวณต่ำสุดนะต่ำสุดเลยนะครับก็คือประมาณ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย บาทนะครับอย่าให้หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นเก้ พันสามร้อย บาทโดยเด็ดขาดนะครับไม่งั้นนะครับ หนักผมบอกเลยหนักฉะนั้นแล้วกัดฟันเอาไว้นะครับลุ้นว่าอย่าให้หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย บาทก็พอนะครับนะที่เหลือเดี๋ยวเราไปอัปเดตต่อวันพุธแล้วกันนะฉะนั้นแล้วเอาสามวันแรกเนี่ยอย่าให้หลุด สี่หมื่นเก้าพันสามร้อย ก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้นะครับเกมมันพลิกนะ อนาคตสดใสนะครับนะสามารถทองคำสามารถขยับผ่านทะลุ ห้าหมื่นหกร้อย บาทขึ้นไปได้นะ อันเนี้ยเสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปเลยนะครับนะเป้าหมายกำไรสั้นๆครับที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดร้อย จนถึง ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับน่าจะฟันกำไรตรงนี้ได้นะครับและทองคำเนี่ยสามารถทะลุ ห้าหมื่นเก้าร้อย บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับเสี่ยงเปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับเป้าหมายกำไรน่าประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับน่าจะฟันกำไรตรงนี้ได้และสุดท้ายครับถ้าเกิดทองคำครับทะลุด่าน ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับก็ดีใจด้วยกับชาวดอยนะครับเพราะว่าถ้าทะลุ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อกันไปแบบยาวๆเนี่ยมีสูงแล้วนะครับก็สามารถที่จะเปิดซื้อบายตามแบบแน่นๆได้เลยนะก็เป้าหมายกำไรประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย จนถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองเนี่ยน่าจะฟันกำไรตรงนี้ได้ฟลุกจริงๆครับคิดว่าสูงสุดเนี่ยน่าจะไปจบได้แค่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับนี่คือสูงสุดที่คำนวณได้ณเวลานี้ในช่วง สองสาม วันแรกนี้นะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทองคำครับจะเป็นอย่างไรนะครับนะผมก็สรุปมาให้เพียงแค่นี้แหละนะครับแล้วก็มั่นใจด้วยว่า แผนที่อาจารย์เติ้งให้ในวันนี้ครับก็ดูกันว่าจะเป็นไปตามอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับในการซื้อขายทองคำนะครับใครที่ฟังอาจารย์เติ้งครับก็ขอให้ กำไรกันทั่วหน้าแล้วกันนะเจอกันใหม่ในวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสครับสวัสดีครับ